Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สวัสดีครับคนดู
I'm the
วันนี้ผมจะมาบอกว่า สาเหตุที่ผมเนี่ย ไม่ค่อยอัดคลิป ฟีฟาย นะครับคนดู คือ ผมเนี่ย ปกติจะไม่ค่อยได้เล่น ฟีฟาย นะคนดู ปกติจะเล่น Roblox ซะมากกว่า เพราะว่า เอาง่ายสาเหตุคือผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่น ฟีฟาย ครับ แล้วทีนี้ โอ้โห ฟีฟาย มัน ผมไม่รู้เหมือนว่ากันว่าสำหรับทุกคนเนี่ย ฟีฟาย มันหาเพื่อนง่ายหรือว่าหาเพื่อนยาก แต่ว่า มันก็ด้วยสังคมสมัยนี้ด้วยแหละครับคนดู สังคมสมัยนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ระดับแรงค์ แบบอะไร แรงค์ถ้าแรงค์ไม่สูงก็ต้อง โดนด่าแล้วก็ต้อง
Don't believe Shiro.
โดน เตะออกจากห้อง
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
อย่างเช่นผมเข้า อะไรดี เข้าแชทโลก เข้าแชทโลกมันก็พอหาได้อยู่บ้าง แต่ว่า ผมชอบใน ฟีฟาย ด้านแต่ก่อนมากกว่า แต่ก่อนเนี่ย ฟีฟาย เนี่ย เป็นเกมที่แบบโหหาเพื่อนได้โคตรง่ายเลย แบบ สุ่มปุ๊บ แม่งเจอคนเปิดไมค์ปั๊บ คนดีๆ โคตรเยอะ ไม่ค่อยมีใครด่ากัน แต่สังคมสมัยเนี้ย มีแต่คนเปิดไมค์ด่ากัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะด่ากันทำไมวะ มันมีอะไรให้น่าด่าวะ คือผมมัน เอาง่ายๆคือผมยอมรับนะว่าผมเคยด่าคนอื่น แต่ผมไม่ได้ด่าอะไรขนาดนั้น เราก็ยังเป็นเพื่อนอะไรกันได้ เข้าแอดเข้ามาใน รายชื่อได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสมัยเนี้ย โอ้โห แม่งด่ากันยับ ด่ากันเยิง โอ้โห ด่าแล้วก็ออกหนี ด่าแล้วก็ โอ้โห ด่ากันแบบไม่รู้อะไร ไม่รู้ภาษาอะไรเลยนะคนดู แล้วทีนี้ โอ้โห มัน เวลาหาห้องนี่มันก็หาห้องยากขึ้นนะ ฟีฟาย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหาห้องยาก
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สำหรับคนที่ไม่มี เพื่อนอย่างผมเนี่ย
I'm the good boy.
แม่งหาห้องยากชิบหายเลยนะคนดู กว่าจะหาห้องเจอเนี่ย โอ้โห เป็น1นาทีอ่ะ ขนาดผมเล่นในโทรศัพท์นะ ถ้าเล่นในคอมแบบ โอ้โห ไม่ใช่10นาทีเลยเหรอ แม่ง แต่ว่าในเกมอย่างอื่นเนี่ย เช่น ROV Roblox โอ้โห มันหาห้องง่ายนะคนดู แล้วสังคมมันก็
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
พอใช้ได้อยู่นะ
I'm the good boy.
แต่ ROV ก็ไม่แน่เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะ ROV ผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะคนดู ก็เล่นไปบ้าง ไม่เล่นบ้าง ก็เหมือน Free Fire นี่แหละ เล่นบ้าง ไม่เล่นบ้าง ขนาดผม rank Gold นะ เนี่ย rank Gold นะคนดู ยังไม่รู้เลยว่ากูจะต้องทำอะไรกับเกมนี้ดี จะลง rank ก็เบื่อ จะทำอะไรก็เบื่อไปหมดเลย จะอัดคลิปผมยังไม่ค่อยอยากจะอัดเลย อยากจะอัด Roblox มากกว่านะคนดู โอ้โห แล้วก็เลยแบบ โอ้โห ผมก็รู้สึกท้ออยู่นิดนึงนะคนดู กับเกมนี้ ก็เลยแบบ เราเปลี่ยนไปอัดคลิปเป็น Roblox ดีกว่าไหม อะไรพวกนี้ดีกว่าไหม แบบอัดคลิป RoV Roblox แต่ Free Fire เนี่ย จะล้มเลิกดีไหม หรือว่าอะไร แต่ว่าผมก็คิดไปว่า Free Fire เนี่ย ค่อยอัดเป็นบางไอ้นี่ก็ได้ บางครั้งก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่มีอะไรทำกับ Free Fire จริงๆอ่ะ ก็มีได้แค่อัดคลิปนี่แหละครับคนดู ดู 4v4 แรงกูยังแทบไม่อยากจะเล่นเลยอ่ะ กู10ดาว 10ดาวไปเป็นชาติแล้วเนี่ย แชทโลกก็ไม่ค่อยอยากจะสุ่มนะ ไม่ค่อยเจอคนเปิดไมค์นะ ส่วนใหญ่นี่คนเปิดไมค์จะไปอยู่พวกย่านคนชิลใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแบบแต่ก่อนนี่มันมีแรงไง แรงใหญ่ โอ้โห เล่นแรงใหญ่ เปิดไมค์ไปด้วย เฮฮามัน แม่งไม่เหมือนตอนนี้เลยว่ะ นี่แหละ ผมท้อเรื่องนี้แหละคนดู หาเพื่อนยากเหลือเกิน ที่นี่คือสาเหตุหลักที่ผมไม่ค่อยอยากอัด Free Fire นะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องดราม่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับผม